ให้เราเราให้กำลังใจเราก็ก็คิดไปเรื่อยๆ <laughs> เนี่ย พระวัดต่างๆเขาไปคุยกันเขารู้ข่าวว่าเขาไปคุยกันเนี่ยวันละคำก็อย่างนี้นะถ้าพระสอบได้ยังให้รางวัลอีกเนี่ย เช่นประโยค9ก็ไป100,000อย่างเนี้ย <laughs> อย่างประโยค6ประโยคอะไรก็ให้ตามประโยค
อ๋อ
ประโยค8ก็80,000อะไรอย่างเงี้ยให้อย่างเงี้ยนะ
อ่า
ให้อย่างเงี้ยให้กำลังใจว่าท่านสอบได้ประโยค6ก็ไป60,000อะไรเนี่ยอย่างเนี้ยที่มา ก็เอาไปได้มีกำลังใจพ่อแม่ลูกญาติพี่น้องต่างจังหวัด เอาไปให้พ่อใช้แม่ใช้บ้างเป็นไรอ่ะไม่เสียหายอะไรนี่มีแต่ดี <laughs> เลยวัดต่างๆเอาไปใช้บ้างเนี่ย <laughs> ก็ดีโยมนะที่คุยวันนี้โยมมีอะไรก็คุยได้นะ
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ฉันคุยคนเดียว <laughs> เราถือว่าเป็นกันเองมีอะไรที่จะคุยกันก็ดี เนี่ยก็ บอกว่าเอา พิมพ์เก่าๆอะไรมานี่ก็ดีละฉันก็ ดีจะได้ เอาเข้าพิพิธภัณฑ์เอาไว้ให้คนได้รู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร เราจะได้เก็บเอาไว้ก็ไม่เราก็ไม่ได้เอามาใช้แล้วล่ะอย่างเนี้ยนะ มันหายากไม่มี
ครับคราวที่แล้วที่ถวายอาจารย์จำได้ไหมที่มี18แม่พิมพ์ตอนที่ถวายวันที่
จ้ะ
15พระอาจารย์จำได้อาจารย์
อ่าฮะ
แล้ววันไอ้นี้ ที่ถวายไปแล้ววันนั้นแล้วก็วันนี้มาถวายซ้ำแล้วก็เรื่องแล้วอาจารย์
อ่า
ก็วันนี้นะครับพระอาจารย์ครับก็ ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับอาจารย์ครับก็คือว่า ก็เรียนอาจารย์นะครับผมนายแพทย์สวัสดิ์ กาญจนะนะครับอาจารย์ครับก็ อันนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.จุฑามาศสัตยวิวัฒน์นะฮะอยู่ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะฮะ
กรรณิกาทองไพปีชาอยู่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ
ที่ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะฮะพี่กู้แล้วก็แฟนพี่กู้แล้วก็น้องโอมกับน้องเก๋ครับอาจารย์ฮะ
อ่าใช่
ก็คือก็วันก่อนวันที่15ที่ได้นำ พระ หลวงปู่มาถวายพระอาจารย์นะครับแล้วก็ได้กล่าวคำถวายทุกอย่างแล้ว
อืม
ก็เรียนพระอาจารย์นะว่า ตั้งแต่เริ่มสร้างมาจนถึงตอนนี้พระอาจารย์ฮะ ก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายครับอาจารย์ ผมเป็นวิทยาศาสตร์นะอาจารย์ และสิ่งที่จะให้อาจารย์วันนี้นะอาจารย์นะรูปภาพรูปนี้เดี๋ยวน้องโอมนะฮะเดี๋ยวน้องเก๋ถ่ายรูป จะเป็นรูปภาพของที่พิธีที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
2411 นะฮะอาจารย์ นี่ก็คือ
411
2411 นี่ก็เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะอาจารย์
อืม
องค์ที่สองก็เป็นหลวงปู่เงินองค์ขวาสุดก็จะเป็น หลวงปู่ภูครับอาจารย์
อืม
องค์สุดท้าย ก็เป็นพระสุภพสุพรรณเมธาซึ่ง
อืม
หลวงปู่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่เทพโลกอุดรครับอาจารย์ครับ
อืม
นะฮะ ก็ เท่าที่ผมเรียนรู้มาเนี่ยอาจารย์นะก็จะมีหีบครับอาจารย์จะมีหีบนะอาจารย์แล้วก็
อืม
โทรถามน้ำหวานผู้ชายใช่
หีบจริงๆแล้วนี่จะเป็นทองคำ
แผนที
อ๋อ จะเป็นทองคำนะพระอาจารย์แล้วก็ จะมีพระอยู่ก็คือตั้งแต่242398ถึง